มีสนามแตกเลยพี่น้องครับ สมปล่อยหน่อยวันนี้วันที่3 พฤศจิกาครับผม งัวควาย งัวเต็มตลาดเลยพี่น้องครับ เป็นนิมิตหมายที่ดี ขยับปรับขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ครับผม ไปครับไปเบิ่งราคานำกันครับผม โอ้ยหลายแห่งพี่น้องครับ ตัวนี้14,000ได้พี่น้อง ห้องไว้ที่ดอก เครื่องอมเนาะ ห้องไว้ครับห้องไว้ต่อนั่นแหละ สูงเมตร30บวก เมตร30บวกตัวนี้ครับ งัวไทยเด้อพี่น้องครับ
ลูกเงินหาแม่2 5 40,000เปิดต่อรองกันเลย ขายราคาขายเลย38
มองขายแล้วบ่
ครับ สนใจไป บ่ขายอยู่นี่ก็ไปเอาอยู่บ้านก็ได้
ไปยี่ลำเนาะ
บัตรกิกิรัมครับ
เออ
24,000แม่24ก็ได้
เออ
ราคาขายเลย
เอาตัวอยู่บ้านอีลำ
ครับ
บ้านอีลำ
บ้านตำบลอีลำ
หอยยังหอย
อีตุ
หอยบงไฟหน่อยไหม
ไม่มี
ราคาประมาณนี้แหละพี่น้องครับ ราคามันก็ แปลงไปแปลงมาเด้อพี่น้องเด้อ
ไฟ เล็กหน่อย ลัง
แม่สูงเมตร50ลูกสูงเมตร30บวกครับ
ต้องขายหมด
เออ
ไฟ
งามครับ
งามอยู่งามอยู่เนาะ
โอเต้
ว่าจะ
เต้ โอเค ขายว่า
เจเบียน
เราไปซื้อเรามากิน
เจเบียนบ่ได้
ใส่เหล็กมาที่ละ
เจเบียน
ไอ้
บอกมันเข้าผ่านตัวตะกี้มันก็บอกปอก
ใส่เหล็กมาก่อนลูกใส่เหล็กมาก่อน
090
ครับ
84
ครับ
55 939
ครับผม
ห้อยตุห้อยดีเด่นตำบลอีลำ
ห้อยดีเด่นขายงัวแพงที่สุด
ขายวัวแพงที่สุด
ขายวัวถูกที่สุด
ขายวัว
คุณหยอนด้วยครับผม
ให้ร้านบ่ยังนี่
มาเถอะ
เอาบัตรที่นี้มาพ่อแม่ลูกครับเฮ้ยพี่กับน้อง
พี่กับน้อง
พี่กับน้องคอเดียวกัน แม่นี่ห้องไว้ไล่ไปไหนไอ้
ห้อง2,500 32,500
32,500เด้อตัวนี้ครับ
สาวกำลังได้แขวคู่
แขวคู่หนึ่ง สูงเมตร40 50ได้อยู่วะ
แม่นพุ่นน้ำนิสัยดี
ใส่ดีเนาะ ทาย แม่สาวครับ มันได้จะแขวแล้วครับ แขว
แต่เขาเขียวว่า
สาวที่นอนนี่สาวมันคือมีเขาอ่ะ
ว่าได้ลูกนึงแล้ว
โอ้นี่ลูกป่ะนี่ลูกแล้วเนาะ นี่ลูกมันแม่นบ่แม่น
ได้ลูกแรก ลูกไปเลยล่ะ
ลูกมาเลยเราตัวนี้เนาะ แม่เพิ่นท้องเท่าไหร่
20,000
ท้อง20,000ลูกเพิ่นเท่าไหร่
น้อง17
ลูก17แม่20,000ลูกตัวผู้เด้อพี่น้องครับ ทายง้อต้องลำบากหน่อยหนึงตัวนี้ทายไปแล้วมันติด เอียงเขาดอก20,000ก็17เด้อตัวนี้พี่น้องครับสูงเมตร40บวก
ซื้องัวที่มันก่อนเราจะกินเนาะใส่ผักคนหมูมาพื้นเดียว
เอาเบอร์มาก่อนเบอร์มาก่อน
087
087
8702
8702
409
409เอา20,000กับ17,000จ้ะพี่น้อง สวยๆนี่แหละแม่ลูกแม่ลูกภูไหม
เอาไปกัน
ตัวนี้48
เอามาหาว่าทอเขา
โคมแม่ลูก
เขาซื้อแต่ของมือหา
ลูกแม่
ว่าราคาหน่อยๆได้งวดแม่ เขาซื้อของมือหาลูกว่าไงป้าเนี่ยสั่งมัน ต่ำตัว
โคมนี่45
ยายแม่เอ้ย
โคมนี่45
เขาซื้อบ่หาบ่ว่ากัน
โคมนี่45ลูกแมง2ตัว โอ้ยขออากาศเดี๋ยวเรานอกกูนะ ก็พยายามเทียบเด้อครับพี่น้องครับ แม่ลูกลูกปู พี่ เท่าไหร่
ไปห้องซับเก่า
29เด้อพี่น้องเด้อ ลูกผู้ได้เนาะ
ยังหลับ แจ็คเกินยังเกิน
เออนั่นล่ะนั่นล่ะสูงเมตร20แม่สูงเมตร30บวก
29,000
29,000ใส่เลขมาเลยคือนี่
เอาเลข081
081
020
020
3578
3578ครับครับ สูงเมตรเท่าไหร่พ่อ รถได้อยู่เนาะมันสูงเท่าไหร่นี่มันสูงเท่าไหร่ รถ4,000เลยบ่ ความสูงมันเท่าไหร่นี่ อุ้ย
เอาทั้งคู่รถไหม
เอาพี่น้องครับ สองตัว ตัวนี้เท่าไหร่พอ
นี่มัน
25,000
เราเบิ่งแล้วมันมีหรอก
ผมมีเปี่ยวเลยเนาะ งามปิดเลยวะ
เอาทั้งคู่แล้วก็ให้ตัว
เออเอาทั้งคู่นั่นแหละเอาทั้งคู่นั่นแหละ แดดออกก็เด้อพี่น้องเด้อ
มันมีแล้ว
หาไปได้แล้วจังน้อยงัวมันก็หมดแล้วตัวนี้ เท่าไหร่ตัวนี้เอาไหมทนบัง สองเท่าไหร่
ตัวนะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่
ต้นใน35
35ตัวนั้น29เนาะ
บอต้นใน25
25ตัวนี้
เป็น60,000คู่นี่
60,000เนาะคู่นี้เนาะมาใส่เบอร์มาเอาทีนี้โทรศัพท์
แม่น
เลขโทรศัพท์
ใส่
เลข
099
099
4356
4356
307
307มาต่อกันเอาพี่น้องครับ ล้นทะลักล้นตลาดพี่น้องครับ แต่บ่มีคนมาซื้อเนาะโอ้เดี๋ยวไปหาเกี่ยวเขากันเบิด <laughs> เอานัดหน้าบ่ต้องห่วงพี่น้องอันนี้เงินเกี่ยวเขามาเนี่ยบ่ต้องห่วงละ ขอฟ้ามาเด้อพี่น้องเด้อก่อนราคามันสิขยับขึ้นหาไว้แน่ เออ คักว่ามึงว่าที่นี่ มีอยู่นี่บ่ต่ำกว่า 2,000 กว่า 1,000 กว่าพุ่นล่ะครับพี่น้องบ่ถึง 2,000 ดอก 1,000 กว่าโต